มา อันนี้เราก็หาแบบซองในเซเว่นได้มานะครับ ได้มา ผมได้มา 12 ซองเนาะ แกะหมดเลยดีไหม เอาทยอยแล้วกันนะ จะได้นั่นหน่อย ไม่นานจนเกินไป มาดูว่าชุดสเปเชียลเซตจะ อันนี้มีคนประกาศซื้ออยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่รู้จะไปทำอะไร แต่ว่าไม่มีราคาอะไรมาก เอาไงเราจะแยกไปก่อนเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะได้มาเปิดลุ้นรัวๆกัน ไม่ต้องมานั่งไล่แกะทีละซองนะฮะ เอาแบบนี้แล้วกันปุ๊บ ของใครเป็นของใคร สองซองของตัวนี้ นี่ก็ง่ายดี จะได้รูดไปเลย ปุ๊บ ฟุคามารุ ทำอย่างนี้ไปเลย มาดูว่าอะไรจะออกของดีจะได้กันบ้างหรือเปล่า เผื่อได้มิวทูเขาบ้าง หรือไม่ก็ได้ฮิบิกิ การผจญภัยของฮิบิกิแบบ SAR อีกอันก็น่าจะขายได้ 2,000 เราก็เล็งการ์ดแพงเอาไว้นะฮะ จะได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่อันนี้จะไม่ค่อยมีการ์ดขาวมันจะน้อย ลาปลาส ปึ๊บ แยกอย่างนี้เลย ดูว่าอันไหนจะออกเด็ด ออก ปุ๊บ ปรับ ภาพเข้าให้หรือสาขานี่มีประมาณนี้แหละประมาณ 6 เอามาดูซองลาปาสก่อนแล้วกัน ได้จากซ้ายไป ได้อะไร ปึ้งเหนียวฟึบ ได้ R มั่งการ์ด R R อารุคุจิระ วาคาซาโม มีนิฟ อพอลโลแห่งแก๊งร็อกเก็ต ฟึบ ได้ฟรีเซอร์นะครับ ไปแล้วหนึ่งนะมา อันนี้อาจจะขาวได้ ถ้าไม่ขาวก็ถือว่าแหลม อันนี้มาจากซองเดียวกันนะ อุ๊ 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 ได้ R สองใบนะ คุรุกิดามะ อารุกุจิระ เรโดมุชิ เมโตเบตัน แก๊งร็อกเก็ต ฟึบ โอ้ ได้ RR ครับ เอเลเคเบิล RR กับการ์ด R เลย แยกสีไปเลยดีกว่า เดี๋ยวต้องเก็บรวมกันอยู่ดี นี่คือ number one ของเรา ออกแล้วครับ ได้ RR กับ R เลย มากับซองลาปาส กับการ์ดโปรโมลาปาส มาดูลาปาสซองที่สอง จะได้อะไร ขาวนะฮะ ทามันทูล่า โอชิคาริสึอาซาโม แลนซ์แก๊งล็อกเก็ต แล้วก็มิคารุเกะ โอ้โห มันคือจะมันต้องไม่ขาวแล้วนะ ถ้าขาวนี่ถือว่า ขาวคู่นี่ถือว่า เกลือแบบโคตรจะเค็ม ได้การ์ดอาร์อย่างดีครับ ลีซาน โมโคโค่ ซึบาเมะ มิมิคิว ฟุ๊บการ์ดซามาเซนต้าครับ ได้ครับ R หนึ่งใบ อ่ะ มาดูฟุคามารุบ้าง ซองฟุคามารุสองซองจะเป็นอะไร ปุ๊บ โอ้การ์ด R อีกแล้วโพลีกอนแก๊งร็อกเก็ต อีโตเดมัน กาไบ อีออม และปุ๊บ ได้เกียราดอส ซองแรกได้เกียราดอส ซองที่สองจะได้อะไร อย่างน้อยได้การ์ด R ก็ยังดีกว่า ขาวล้วน ขาวล้วนฮะ นิโดลันแก๊งล็อกเก็ตแมนคี พิชู อาเทนาแก๊งล็อกเก็ตและโคดัก อันนี้ได้อย่างละใบครับ อ่ะ มาดูฟุคามารุ อีกซองหนึ่ง โอ้ขอ SAR เลยได้ไหมวิบวับทอง UR อะไรก็ได้อ่ะ ไม่ได้นะครับ ขาวโพลีกอน โยกิราส โรเซเลีย แลมด้าแห่งแก๊งล็อกเก็ต เดนริว อันนี้ต้องมีอะไรละ ถ้าขาวล้วนนี่ก็ หง่อยปึ๊บ อาจจะ AR แล้วมั้ง เอาขาวล้วน โอ้ ไม่ใช่ แอมูโดโอลัตตา โอ้โห กาดี้ เจอขาวล้วนเลยฮะ โรงงานแก๊งล็อกเก็ต แล้วก็ไคลอส โอ้ เจ็บเจ็บ คามารุนี่ทำเจ็บ ตองขาวล้วน นี่เจ็บปวดรวดร้าว มาดู อันนี้ขาวหมดนะ ต่อไปอันนี้เป็น ตัวฮิโนะอาราชินะฮะ โอ้โอ้โอ้วิบวับน่าจะ RR แล้วมั้ง ลาปาร์ต นิโดริน่า แก๊งล็อกเก็ต แมนคีระเบิดตกใจ แก๊งล็อกเก็ต ฟุ๊บอุ๊ในมิวทู EX นะฮะ ถือว่าไม่เลว จะไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ไอ้การ์ด โคดักว่ายน้ำกับอะไรนะเดี๋ยวคนนั้นน่าจะ โคดัก นี่โคดักผมมี AR โคดักของคาซุมิเนี่ยที่เป็นคาซุมิว่ายน้ำอ่ะมันมีราคาอยู่นะ แต่ยังไม่ได้เสนอขายนะฮะ อินบาส อาโบ โคลัตตา ยูกิโนโอซุปเปอร์บอลของแก๊งล็อกเก็ต โอ้โหอ้าวเฮ้ยผิด โอ้โหได้ RR ครับ R เท่านั้นเอง แถมขาวไปซองหนึ่งด้วยเจ็บ เจ็บจี๊ด ขาวครับ โอโคริซารุปาลูลุ ปาลูลุโอลิเนียวเฮลกา และโรบอทขัดจังหวะของแก๊งร็อกเก็ต ซองสุดท้ายของเราได้อะไรวะ เด็กหน่อย อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ การ์ดอาร์ละมั้งนิโดลีน่า โฮชิการิสึเปปเปอร์เดวิลระเบิดตกใจแก๊งล็อกเก็ตฟึบการ์ดอาร์บันกีลาสของแก๊งล็อกเก็ต โอ้โห ไม่ work ฮะคราวนี้ได้แค่การ์ด RR 2ใบ ได้มิวทู กับเอลิเคเบิลนะฮะแล้วก็ได้การ์ด R 4ใบ ฟรีเซอร์บันกีลาสเยลาดอสสมาเซนต้าโอ้ที่เหลือก็ขาวไป โอเค เดี๋ยวมีชุดหนึ่ง